พระสมเด็จเกศนวโลหะ รุ่นชินบัญชร ซึ่งได้มีพิธีพุทธาภิเษกณวัดสุทัศน์เทพวนาราม และวัดระฆังโฆสิตาราม ออกเมื่อปี 2539 ค่ะ สังเกตด้านบนบริเวณเศียรและช่วงปลายเกศนะคะ จะฝังผงตะไบกริ่งนวโลหะของทางวัดสุทัศน์ค่ะ ด้านหลังขององค์พระจะเป็นการปั๊มยันพระคาถาชินบัญชร สุดยอดพระคาถาที่มีพุทธคุณครอบจักรวาลค่ะ พระสมเด็จรุ่นชินบัญชรองค์นี้นะคะ ได้มีการจัดสร้างเมื่อปี 2539 ค่ะ โดยเนื้อหาจะมีผงพุทธคุณและผงเก่าของวัดระฆัง ผสมด้วยผงตะไบกริ่งของทางวัดสุทัศน์ค่ะ และได้มีพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ในรอบปี 2539 ทั้งสองวัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังโฆสิตาราม และวัดสุทัศน์เทพวราราม พระรุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 พิมพ์ คือพระสมเด็จเกศทองคำ พระสมเด็จเกศนวโลหะ และพระสมเด็จเกศเงินค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ